รอกน้องนะ ซื้อมาในราคา สี่ร้อย บาท มันพังตรงไหนไปบ้าง
ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
ตรงไหน
ข้างใน
ก็คือด้านในนี่ทุกคน เฮ้ยช่วงนี้อยู่กับการตกปลาบ่อยจริงๆว่ะทุกคน คลิปนี้ว่าจะไม่หาตกปลาซะหน่อย ผมว่าจะไปลองรถไฟฟ้าเล่นหน่อยทุกคน ดูดิ ช่วงนี้อยู่กับการตกปลาบ่อย แต่ว่า ดี ซี ผมหายไปไหนวะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้ ซี ดี ซี ดี ดี ซี เก็บอยู่ในบ้านทุกคน เอาไว้แถวนี้ไม่ได้ทุกคนนะ อันตรายนะทุกคน ก็โอเคทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะนี่เลย เราห่างหายกับรถไฟฟ้าไปนานมากช่วงนี้ผมก็อย่างที่ว่านะทุกคนนะ ช่วงกำลังแบบ อ่านักตกปลากำลังแบบตกปลากันเลยดูดิ ถือกับต้องเอา อ่าจาระบีมาไว้ในรถนะทุกคนดู <laughs> มันไม่ได้รถไฟฟ้าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไฟฟ้าออกไปเล่นหน่อยทุกคน นี่เลยไปเดี๋ยวเราไปมุมไฟฟ้าขี่เล่นแถวๆนี้แหละ เฮ้ย เฮ้ย เองมีรถไฟฟ้าไม่ใช่ป่ะ รถเองอยู่ไหน
อยู่ข้างหลัง
ไหนคันไหน น่าจะวิ่งแข่งกับคันนี้พี่ได้อยู่เพราะพี่กำลังตามหารถคู่แข่งอยู่ไง เอาโอเคไหมนี่ แถวนี้ไม่มีไฟฟ้าให้พี่เล่นไง พี่อยากเล่นกับรถเองอ่ะ เห็นไหมนะทุกคนคันนั้นอ่ะ
จะบ้าหรือไง
ไปเส้นไหนดีวะทุกคน คือ ไม่รู้จะไปเล่นกับใครไงทุกคน นี่เลย เอาคนเดียวคันเดียวมาแล้วกันทุกคนไปเฉยฉายคนเดียวแล้วกันรถไฟฟ้า โอ้หลายคนบอกให้ผมรีวิวอยู่จริงๆช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ขับเลยทุกคนพูดจริงๆนะรถไฟฟ้าเนี่ยว่าจะขายอยู่เอ้ยไม่ไม่ไม่ขายไม่ขายไม่ขาย คือมันไม่ค่อยได้ขับจริงๆทุกคน เชื่อไหมเดือนหนึ่งอ่ะผมชาร์จแบตแค่สองครั้ง <laughs> ดีไม่ดีไม่ถึงอ่ะทุกคนแค่หนึ่งครั้งเองอ่ะคือ มันไม่ค่อยได้ขับไงทุกคนผมก็เลยว่า เอามาขับเล่นหน่อยเออ <laughs> อย่างนี้เลยดีกว่านะทุกคนนะมาเดี๋ยวเราไปเฉยชาเล่นคนเดียวแล้วกัน คือตอนแรกถ้าผมว่าถ้าผมเอาไอ้พวกจักรยานติดเครื่องมามาด้วยใช่ไหมรถจักรยานติดเครื่องผมก็ไม่ได้ล้างคาบูมันก็ขับไม่ค่อยได้สตาร์ทไม่ติดนะทุกคนแต่ถ้ารถไฟฟ้ามามันก็ วิ่งตามไม่ทันกันไง ผมก็เลยขี้เกียจรอนะถ้าเอามาคันเดียวมันก็จะ เอ่อได้ feel มากกว่าไปเดี๋ยวเราไปลองทางนี้ดีกว่าทุกคนนะ นี่เลยเดี๋ยวลองไปลองเส้นนี้ดูถ้าคือถ้าผมไปคนเดียวนะมัน มันมันมันจะเฮฮาอยู่แล้วไงทุกคนนะมันบิดได้เต็มที่ไง ไม่ต้องมาระแวงไม่ต้องมารอน้องๆนะทุกคนนะเฮ้ย เอ็งไปไหนนี่
จะไปบ้านพี่นี่แหละ
ฮะ
ไปบ้านพี่
ไปทำไมบ้านพี่
ไปเล่น
เอาแล้วรถเองล่ะ
อืมพังแล้ว
เฮ้ยรถอะไรจะพังแล้วเอ้ยเอาอันนี้เบ็ดที่ว่าซื้อตอนนั้นนี่ โอ้โหน้องกำลังจะเดินบ้านผมพี่ว่ากำลังจะออกไปลองรถไฟฟ้าอยู่เนี่ย เออแล้วเองเอาเบ็ดถือมาทำไมนี่ ให้ตกปลาโอ้ทุกคนนี่เลยยังจำน้องคนนี้ได้ไหมที่ว่า อ่า ที่ผมเคยแกล้งน้องแบบว่าเองเนี่ยดูรอกหน่อยดูรอกหน่อยที่ผมเคยแกล้งน้องแบบว่ายังไงอะทุกคนเอารอกแบบโดยไม่จ่ายตังค์ใช่ไหมเออทุกคนไอ้รอกนี้พังยัง
พังแล้ว
พังแล้วแต่ทำไมมันยังตีได้
พี่ซ่อมให้
ฮะ
พี่ซ่อมให้
ใคร
พี่
ใครคือพี่
นี่
พี่เหรออ๋อทุกคนเดี๋ยวผมบอกอะไรก่อนไม่รู้ว่าทุกคนจะจำได้หรือเปล่า อี พี ที่ว่า เราเคยซื้อรอกน้องให้ฝากให้สั่งให้ไงแล้วทีนี้เองไปทำอะไรนะ เอาเออนั่นแหละทุกคนแล้วทีนี้รอกน้องอ่ะเซตนี้น่ะ มันเซตราคาถูกมากเลยทุกคนเซตทั้งเซตนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยใช่ไหม เออทุกคนอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยบาทแล้วทีนี้ทุกคนเชื่อไหมรอกตัวนี้ ซื้อได้ประมาณนานยังเองว่าเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้น่าจะประมาณเกือบเดือนนะทุกคนตีไปหนึ่งเดือนพอดีนะทุกคนนะแต่ว่าคลิปมันเพิ่งไปลงเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะทุกคนนะนั่นแหละก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปอัปเดตรอกน้องหน่อยคือก่อนหน้านี้เนี่ย น้องเราไปใช้ใช่ไหมตอนที่หลังซื้อมา ตกลงผมจะไปขี่รถเล่นหรือว่ามาอัปเดตรอกเนี่ยทุกคน <laughs> ก็รอกน้องนะ ซื้อมาในราคาสี่ร้อยบาทใช้ได้ประมาณกี่วันนะจำได้ไหม ไม่ถึงเดือนเองยังมาถึงเดือนได้ไงรอกเองซื้อมายังไม่ถึงเดือนเลยน่าจะได้จะได้ประมาณตีไปหนึ่งเดือนแต่ว่า หลังจากที่ซื้อมาน่ะเองมาพูดใกล้ๆมาพูดกับพี่นี่มาพูดกับพี่นี่เออมาพูดกับพี่เนี่ย มันพังตรงไหนไปบ้าง
ตรงนี้
นี่เลยทุกคนซื้อมาแค่แป๊บเดียวที่ผมขึ้นภาพให้ดู นี่คือภาพเขาควายทุกคนแล้วทีนี้ผมได้เปลี่ยนเขาควายให้น้องแล้วทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นรูปอีกรูปหนึ่ง นั่นแหละคือเขาควายมันคนละรุ่นแต่ว่า รอกรุ่นเนี่ยผมพยายามหาอะไรที่มันใกล้เคียงกันก็ใส่ไม่ได้แล้วทีนี้ผมก็เลยติดกาวไว้ <laughs> ทุกคนนะเออติดกาวไว้แล้วก็มันมีอันไหนพังอีก
แล้วก็ ตรงนี้
ตรงไหน
ข้างใน
ก็คือด้านในนี่ทุกคนเขาไม่รู้เขาเรียกอะไรเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเออไม่รู้เขาเรียกอะไรทุกคนมันพังอีกคือมันไม่ได้เชิงว่าพังคือมันมันสึกอะทุกคนคือแบบ โอ้โหรอกกับรอกราคาเนี้ยถือว่าสึกเร็วมากนะเออทุกคนเดี๋ยววันนี้ ผมไม่ไปลองรถไฟฟ้าแล้วเดี๋ยวไปลองรอกน้องดีกว่ามันยังตีได้ไหมนี่ ได้ปกติใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลอง ลองปล่อยเบรกออกเลยดิ แล้วก็หมุนดู เฮ้ยเขาควายยังหมุนอยู่นะทุกคนนะนี่เลยเขาควายตัวนี้ผม ดี ไอ วาย ให้นะบอกเลยคนละรุ่นนะแต่ว่าน้องยังพอใช้ได้หลังจากที่พี่ซ่อม ใช้ได้นานไหม เออทุกคนนะผมล้างเช็คระบบให้น้องหมดเลยนะเออใช้ได้นานกว่าเดิมตอนที่มาจากเดิมๆจากร้านค้าน่ะใช้ได้ประมาณ ตีไปหนึ่งอาทิตย์น่ะทุกคนแล้วมันก็เริ่มพังเขาควายเริ่มสึกเขาควายพังเลยนะทุกคนเขาควายแบบไม่เหลืออะไรเลยเขาควายก็ให้มาเอ่อ เม็ดเล็กๆอ่าเนื้อไม่ดีเลยทุกคนทำจากโลหะไม่ดีเลย อันนี้เหรอทุกคนคือทางลองรถไฟฟ้าผม คือตอนตอนแรกผมว่าจะไปลองรถไฟฟ้าตอนนี้ไม่ละเออเดี๋ยวมาอัปเดตเบ็ดน้องมันเลยทุกคนรอกทั้งคันรอกสุดคันมีแถมเหยื่อด้วยทุกคนสี่ร้อยบาทนะทุกคนนะเออเดี๋ยวพามาลองหน่อยแต่จริงพังไปแล้วแล้วผมก็ซ่อมไปแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวพามาลองหน่อยว่ามันยังตกได้หรือเปล่านะทุกคนเออไม่ได้ไปลองแล้วรถไฟฟ้างั้นเอาไว้ก่อนทุกคนคลิปนี้ว่าจะไปไม่ไม่หาตกปลาซะหน่อยก็ได้มาตกอยู่ดีเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวจอดไปลองตรงนี้ก่อนตรงนี้ไหมยังว่า โอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวจอดลงไปลองแถวนี้หน่อยนะอ่ะลงไปเลยเดี๋ยวพี่เอาเหยื่อตามไปทุกคนนะอย่างที่ว่าอันอันแพงจะแพงหรือจะถูกก็ตกได้ปลาอยู่ดีแต่ก็ของแพงอะไรมันก็จะดีกว่าของถูกมันก็ตามตามสภาพนั่นแหละนะทุกคนนะไหนลองตีดู
ดีซี
ไหนมันมีเสียงไหม ระบบนี้มีเสียงไหม ดังยังไง ไหนลองตีใหม่ดู นี่เหรอ ดี ซี พี่ว่ามันก็ปกตินะทุกคนนะเออ ปกติปกติ ไม่ถือว่า ดังแรงเหมือนไอ้รอก ของใครนะที่ใน TikTok ที่อะที่มันดังเสียงนกแสกอะเออนั่นแหละทุกคนอันนั้นดังแรงมากเลยอันนั้นก็อย่างที่เคยนะทุกคนนะไหนดูรอกหน่อย อันนี้เป็นรุ่นเองรู้ไหม รุ่นของประเทศจีนนะทุกคนรุ่นอะไรไม่รู้อะอะไรยี่ยะยะนี่แหละนะทุกคนนะ <laughs> มั่วชิบหายเลยเออดูรอกดูสภาพรอกดิทุกคนนี่แม่เหล็กแต่แม่เหล็กมันให้มาเยอะนะทุกคนกับรอกราคาเนี้ยให้มากี่เม็ดเนี่ยเองนับดูดิ ร้อยล้านเม็ด สิบสองเม็ดนะทุกคนนะก็แต่มันข้อดีคือมันให้สคูลเออเขาเรียกว่าอะไรเออสคูลนั่นแหละให้มาเป็นแบบอลูมิเนียมไงทุกคนนะอลูมิเนียมเขาเรียกยังไงนี่แหละนะทุกคนนะดีนี่นี่ไอตัวที่ว่าผมเปลี่ยนไปก็คือตัวนี้อะทุกคนนี่นี่นี่ ไม่รู้เห็นไหมนี่ไอตัวด้านในไอตัวจับตัว ตัวหมุนนั่นแหละนะทุกคนผมเรียกไม่ถูกไงทุกคนมันได้เปลี่ยนนะเออถ้าตีเป็นมูลค่าในการซ่อมเนี่ย ก็ตกเกือบสองร้อยบาทได้นะทุกคนนะสรุปว่ารอกสี่ร้อยบาทโอเคไหม โอเคเลยเนี่ยใช้แค่อาทิตย์เดียวพัง เออแต่ถ้าเองไม่ได้สั่งกับพี่อ่ะพี่บอกเลย ถ้าพังมาหลายไปไร พี่ก็ไม่ได้ซ่อมให้นะทุกคนนะอันนี้ถือว่าน้องแบบเออสั่งกับผมด้วยแหละนะทุกคนนะผมก็เลยเออเดี๋ยวซ่อมให้น้องมาเล่นๆไปแล้วก็เขาควายด้วยเขาควายก็เปลี่ยนใหม่นะทุกคนแล้วก็ไม่ตรงรุ่นด้วยไงแล้วก็ผมก็หยอดกาวไม่ได้หยอดกาวดิ คือมันใส่แล้วเวลาเราหมุนฝาครอบเขาควายไปใช่ไหมมันหมุนแล้วมันไม่มันมันหมุนแล้วเวลาเราไปตีเนี่ยมันมีโอกาสหลุดผมก็เลย เอ่อใส่กาวไปเออหยอดกาวไปทุกคนไม่รู้จะเห็นไหมนะเออนั่นแหละหยอดกาวไปเลยนะทุกคนไม่ต้องให้มันหลุดแล้วก็เวลาเวลาปรับก็ค่อยค่อยถอดกาวออกเอานะทุกคนนะไอพี่ลองตีหน่อยเอาถือเหยื่อดิ ปกติเล่น ดี ซี มาใช่ไหมมาลองลอกสปินดู อุ้ยเบาจังวะ ไม่เวลาพลาดไปมันเบามากเลยคือเวทตัวนี้น่าจะอ๋อไม่มีบอกด้วยไงทุกคนนี่ไง ห้าถึงสิบเองโอ้โหเล่นได้ไม่ค่อยเยอะนะทุกคนนะปกติผมเล่นเวทสิบยี่สิบใช่ไหมอันนี้ห้าถึงสิบเอง ว่าแหละทำไมตีไปมันดูเบาๆ โอ้โหหมดรอกเลยตัวนี้ยังใส่สายมากี่เม็ดเนี่ย
ไม่ค่อยได้
ไม่รู้ ไม่รู้เลยว่างั้น โอ้โหทุกคนตามสภาพจริงๆนี่แหละงบสี่ร้อยได้ทั้งคันได้ทั้งรอก รอกใช้ได้ประมาณสี่อาทิตย์ใครที่กำลังจะหาทำแนะนำหารอกดีๆหน่อยนะทุกคนนะถ้าราคานี้ แต่ถ้าแต่ถ้าตามงบจริงๆอ่ะ ก็ต้องจัดนะทุกคนนะแต่ถ้าราคานี้ผมไม่ค่อยแนะนำอ่ะอันนี้เป็นรุ่นนี้นะไม่ได้บ้านะ อันนี้พูดจากคนอ่าบริโภคเลยนะทุกคนนะ เออเดี๋ยวเราเราลองตีแรงๆเลยมันจะมีเสียงหรือเปล่า เงียบทุกคนแต่อันนี้รอบเท่าไหร่วะ รอบเจ็ดเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่มั้งเนี่ย รอบอะไรวะเนี่ยหมุนโคตรเร็วแต่เหยื่อวิ่งโคตรช้าน่ะดูดิ รอบเจ็ดจุด รอบเจ็ดจุดสองไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วทุกคนดู เดี๋ยวลองหมุนดูนะเห็นไหมผมหมุนโคตรเร็วแต่เหยื่อวิ่งโคตรช้าน่ะดูดิ เหยื่อวิ่งแค่นี้ ผมว่าน่าจะรอบหกมั้งเนี่ยเออแต่มันเขียนว่า เจ็ดจุดสอง แม่งโกหกกันชัดๆเลยทุกคนนะโอเค เองไม่อยากให้รอกมันดังไหมเวลาเราตีไปน่ะ ไม่อยากให้มันหายไหม อยากให้มันหายเหรอ เองวิ่งขึ้นไปด้านบนไปเอาไอ้จาระบีมาไปทุกคน นี่เลยเดี๋ยวผมบอกสาเหตุเวลาเราตีไปแล้วมันดังอ่ะไอ้รอกแบบ อ่าราคานี้นะแต่เวลาเราตีไปแล้วมันดังแบบ นี่นี่นี่ดังเหมือนนกแสกอ่ะทุกคนนะอย่างชอบเลยนะทุกคนนะที่ผม ให้น้องตอนนั้นลองตีดูนะทุกคนนะเสียงดังเหมือนนกแสกนี่ เดี๋ยวให้น้องไปเอาจาระบีมาอยู่ไอ้ตรงที่มันดังก็คือตรงนี้เลยทุกคน หลายคนอาจจะรู้แล้วนะนานๆหลายคนจะรู้แต่ว่าผม ก็รู้แล้วแหละแต่ถอดไม่ได้ นี่นี่ไอ้ตรงนี้นี่ บีบจาระบีมา บีบเข้าไปด้านในเยอะๆแต่จริงมันมีอยู่นะทุกคนนะแต่ว่ามันต้องเติมเรื่อยๆเองเองมีแรงไหมนี่ฮะเดี๋ยวบีบให้ดูนี่นี่นี่บีบเข้าไปเลย เยอะๆไปเลยเนี่ยทุกคนนี่แหละบอกเลยเงียบกว่าเดิมแต่ก็เงียบได้ในระดับหนึ่งเพราะว่ามันยังต้อง ใส่น้ำมันตรงอ่าลูกปืนด้วยทุกคนนะเออแต่ก็พอเงียบได้ในระดับหนึ่ง ตามงบทุกคน เฮ้อ เองคิดว่าจะซื้อรอกใหม่ไหมนี่ ทำไม
ให้มันพังอย่างเดียว
มันก็พังแล้วเนี่ยเออแต่ว่ามันก็ตีได้ไงเพราะพี่ซ่อมให้ไง เนี่ยทุกคนมันก็จะนุ่มกว่าเดิมเงียบกว่าเดิมแต่ว่าอันนี้เหมือนเสียง ลูกปืนด้วยลูกปืนน่าจะสึกแล้วมั้งเนี่ยทุกคนนะดูดิรอบงบสี่บาทโอ้สี่บาท <laughs> สี่ร้อยนะทุกคนนะโอ้ถือว่า ไม่ค่อยโอเคนะทุกคนสำหรับผมนะคือน้องผมคือน้องใช้ไงน้องให้ผมสั่งให้เองนะเองพี่สั่งให้ไง แล้วก็ถือว่าผมว่าไม่โอเคนะคือไม่ใช้ได้แค่แป๊บเดียวแล้วมันก็เสียแต่ถ้าใครที่ไม่รู้หลักการในการซ่อมนี่น่าจะแบบเสียดายเงินเปล่าๆแต่ผมดีนะที่ผมว่ารู้หลักการในการซ่อมผมก็เลยเออซ่อมให้น้องมันไปนะทุกคนเนี่ยอะไรด้านในก็สึกผมก็หาอะไรเก่าๆเปลี่ยนให้นะทุกคนไอ้ตรงที่ที่สึกที่พังบ่อยที่สุดที่หลายๆคนเจอก็คือเขาควายเออเขาควายตัวนี้เนี่ยตัวนี้โอ้โห อย่างที่ผมบอกแหละให้มาโคตรแย่นะทุกคนนะนี่ ลื่นกว่าเดิมเห็นไหมหมด <laughs> หมดรอกดูดิ หมดรอกเลยทุกคนโอ้โหแต่น้องใส่สายมาน้อยนะตีไปประมาณยี่สิบเมตรไม่ถึงมั้งเนี่ยประมาณสิบกว่าเมตรนะทุกคนก็โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ ก็มาลองรถไฟฟ้าแล้วนะ <laughs> ตามจริงว่าจะไปลองรถไฟฟ้าสรุปว่า ผมได้มาลองเบ็ดน้องเลยแล้วกันทุกคนนะที่เคยซื้อกับผมไปตอนนั้นก็ถือว่าใครที่ใครที่จะหาซื้อก็แนะนำร้านดีๆหน่อยนะทุกคนนะแบบรอกแบบเอาจริงๆนะ ให้ผมแนะนำเลยก็คือ ราคาเรทสัก ห้าหกร้อยขึ้นเฉพาะรอกนะไม่รวมทั้งเซตนะแต่อันนี้คือทั้งเซต ทั้งเซตเลยคือสี่ร้อยบาทเซตนี้แต่ถ้าเท่าเท่าราคารถเฉยน่าจะร้อยกว่าบาทนะทุกคนก็โอเคทุกคนประมาณนี้แหละ โอเคไปละทุกคนเอาเองจะไปต่อหรือจะไปไหน ไม่รู้ทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ตามสั่งกระดิ่งกันด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พี่หน้าทุกคนไปละ ได้มาลองเบ็ดช่างงั้นว่าจะไม่ลองซะหน่อยไปแล้วทุกคนฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันไป